สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำฟักทองสังขยาค่ะ ทำรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้จำไม่ได้ แต่บอกเลยว่าทำบ่อยมากๆค่ะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นฟักทองค่ะ ฟักทองนะคะ เรานำมาล้างผิวด้านนอกให้สะอาดนะคะ แล้วก็ผ่าตรงกลางเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็คว้านเอาไส้ด้านในเมล็ดด้านในออกนะคะ ให้เกลี้ยงนะคะ ออกให้หมดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ สูตรนี้จะใช้ฟักทองน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ ไปก็จะเป็นไข่ไก่ค่ะ หัวกะทิค่ะ ใบเตยค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายขาว และน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวได้ค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ นำไข่ไก่มาขยำกับใบเตยค่ะ ขยำให้พอเข้ากันเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยเกลือ น้ำตาลทรายขาวค่ะ แล้วก็ขยำให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หัวกะทิลงไป แล้วก็นวดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำใบเตยออกค่ะ แล้วก็นำมากรอง เพื่อนำเอาเศษไข่และเศษใบเตยออกนะคะ ก็จะได้สังขยาที่มีเนื้อเนียนค่ะ นั้นนะคะเราก็นำสังขยาเตรียมใส่ในเหยือกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตักฟองที่ลอยอยู่ด้านบนออกให้หมดนะคะ เราก็จะได้เนื้อสังขยาที่เนียนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำฟักทองมาใส่ในภาชนะที่ขนาดพอดีกับตัวของฟักทองนะคะ เวลานึ่งเนี่ยจะทำให้ฟักทองเนี่ยไม่แตกนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำสังขยาเทใส่ลงไปได้เลยค่ะ อย่าใส่จนเต็มนะคะ ให้เหลือขอบไว้เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเวลาฟักทองเขาสุกเนี่ย เดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมาเต็มเองค่ะ ส่วนสังขยาที่เหลือนะคะ เราก็สามารถนึ่งไว้ทานกับข้าวเหนียวมูลได้ค่ะ วิธีการนึ่งนะคะ ให้เราต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วเราก็ปรับลดไฟลงเหลือไฟเบานะคะ การนึ่งใช้เวลาในการนึ่งประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่ความหนาความบางของลูกฟักทองด้วยนะคะ หลังจากที่เรานึ่งไปนะคะ เป็นระยะเวลา สิบ นาที เราก็เปิดฝาระบายความร้อนออกนะคะ ทุกๆ สิบ นาทีจนฟักทองสุกนะคะ คะ เวลาเรานึ่งฟักทองห้ามใช้ไฟแรงนะคะ ให้ใช้ไฟเบาค่ะ เพราะจะทำให้ลูกฟักทองแตกได้ค่ะ เมื่อสุกได้ที่แล้วเมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ให้เราใช้ไม้จิ้มตรงกลางดู ถ้าไม่มีไข่ติดไม้มาแบบนี้ก็แสดงว่าสังขยาสุกได้ที่แล้วนะคะ ปิดไฟแล้วก็พักไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ ก่อนที่จะนำมาตัดนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำสังขยาที่เหลือนะคะ มาเตรียมนึ่งได้เลยนะคะ ไว้ทานกับข้าวเหนียวมูนได้ค่ะ บางครั้งนะคะ การทำฟักทองสังขยาเนี่ยอาจจะมีสังขยาที่เหลืออยู่เล็กน้อยนะคะ เราก็สามารถนำมานึ่งแบบนี้ได้ค่ะ วิธีการนึ่งก็ใช้วิธีการเดียวกับการนึ่งฟักทองสังขยาเลยค่ะ เมื่อสุกแล้วเขาก็จะขึ้นฟูมาประมาณนี้เลยนะคะ ให้เราเปิดระบายความร้อนทุกๆสิบนาทีจนกว่าจะสุกแล้วก็เทสดู ถ้าไม่มีสังขยาติดขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าสังขยาสุกแล้ว พักไว้ให้เย็นถึงจะนำมาทานกับข้าวเหนียวมูนได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ฟักทองที่เราพักไว้เย็นได้ที่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็สังขยาที่เราพักไว้ก็เย็นได้ที่แล้วนะคะ ลองตักเนื้อดูนะคะ เนื้อเขาก็จะเนียนมากๆเลยค่ะ เนียนประมาณนี้เลย บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัดฟักทองสังขยากันเลยค่ะ การตัดนะคะจะต้องนำใส่ภาชนะที่มีความกว้างแล้วก็ตัดง่ายหน่อยนะคะ เราจะใช้มีดที่คมนะคะ ในการตัดก็จะทำให้ตัดง่ายชิ้นออกมาสวยนะคะ เราจะตัดผ่าตรงกลางแบบนี้นะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้ เนื้อเนียนแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตัดทีละชิ้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ การตัดชิ้นนะคะจะต้องกะให้มีขนาดที่เท่าๆกันนะคะ ชิ้นจะได้ออกมาสวยเท่ากันค่ะ ฟักทองสังขยาแนะนำให้ นำเข้าตู้เย็นทานตอนเย็นๆนะคะ จะอร่อยมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำจัดเรียงใส่ จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมากๆ ลองไปทำกันดูนะคะ